สวัสดีครับ วิเศษธานีบ้านพลบทวันนี้นะครับ พามาชม การทำโครงการ ในเส้นรอบเมืองนะครับ อยู่ในวงแหวน เมื่อวานนี้เทลีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยทำการ เท footing โครงสร้างนะครับ อันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะ หลังจากที่หน้าฝน ตกมา หลายสัปดาห์ วันนี้ก็เลยรีบ เทนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ อีก สามสี่ วันเดี๋ยวฝนก็จะมาอีกแล้วนะครับ ช่างก็เลยรีบ ทำงาน
ไม่ต้องเอาดอกนี้เขาเขียนมา
นี้พามา
ปูน
ดูขั้นตอนการเทในเบื้องต้นนะครับ
เวลา รถปูนเต็มรถเข็นนะ
นี่ครับ อันนี้เขาเรียก footing กว้างยาวนะครับ เมตรคูณเมตร อันนี้ส่วนความหนานะครับ เท ยี่สิบห้า เซน ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเทลีนนะครับ
เฮ็ดจังได๋เนาะแบบปูนด้วยนะเต็มก็ล้อได้จกกระจก
ก่อนที่จะเท footing ก็ต้องเทตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมา เท footing อีกทีหนึ่งนะครับ
สูงอ่ะโอ้จกบ่ล่มนะนี่บังคับไปจก
เสาทั้งหมดมี สิบเจ็ด ต้นนะครับ ในโครงการ หกสิบ ตารางวานะครับ สร้าง เกือบเต็มพื้นที่นะ
มาได้บ่ทำรถเข็นที่
บ้านหลัง
รถเข็นที่รถ
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ภายในตัวบ้านประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะครับ รวมโรงรถแล้วก็ประมาณ รวมๆทั้งหมด เกือบ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ตารางเมตร บ้านหลังใหญ่ครับ จอดรถได้สองคัน
มือเฮ็ดงานอยู่ห้องคุยเลยดิ
รถกระบะจอดไม่เบียดนะครับ
มือเข็นรถปูนครึ่งกิโลนี่
ปกติ สองคันนี้รถกระบะกับรถเก๋งก็เต็มแล้วครับแต่นี้รถกระบะสองคันจอดได้สบาย
เข็น เทเอามาไว้เทบ่ได้เดมัน จนจนตายอ่ะปูนนะ ทิม
นี่ครับ
ส่งคิวมาจะส่งคิวครึ่งเอ็ดงานนั่นบัดอ่ะ
บรรยากาศ
วันจันทร์เรียนนะ
โอเคนะครับ วันนี้อัปเดตการทำบ้านที่ บ้านพงบกไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ